จิตวิทยาข้อแรกคือความคลุมเครือเท่ากับยาพิษในโพสต์ขาย ครูซีฮอฟกินนะครับนักการตลาดในตำนาน ผู้ที่เขียนโฆษณาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยคนนี้โหดมาก เขาบอกเอาไว้เลยนะฮะว่าความคลุมเครือเนี่ยคือจุดที่อันตรายมากๆ ความคลุมเครือเป็นคุณสมบัติที่ติดตัวมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว ทีนี้มันถูกส่งต่อมาถึงการทำการตลาดอีกด้วย คุณจะเห็นได้จากคำโฆษณาประเภทที่บอกว่าดีที่สุดในโลก ถูกที่สุดในประเทศ ถูกต้องไหมซึ่งกลายเป็นเหมือนคำโฆษณายอดฮิตที่ทุกคนก็คิดว่ามันน่าจะได้ผล แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับจากสถิติทุกอย่างที่คนคนนี้เก็บมาที่คุณคูซีฮอฟกินเก็บมาเขาบอกว่ามันเกิดผลเสียมากกว่าผลดี เพราะอะไร เพราะว่าคำเหล่านี้ครับแสดงให้เห็นถึงความไม่ประมาณตน ความขี้โม้ของคนที่เขียนโฆษณาแล้วความไม่ซื่อสัตย์นะครับคือทุกอย่างที่ทำให้ดูโฆษณาเนี่ยที่คุณพยายามใส่ไปแทนที่มันจะดีมันทำให้ความเชื่อถือลดน้อยลงถูกต้องไหมไม่มีใครคาดหวังที่จะเจอโฆษณาที่มันลวงโลกหรอกฮะเพราะว่าใครมันจะมีความเชื่อว่าแบบคนแบบจะกล้าโกหกผ่านที่แบบสื่อที่คนเห็นจำนวนมากแบบนี้ดังนั้นทุกคำพูดที่อยู่ในโฆษณาของคุณครับจะถูกคนยอมรับว่ามันคือเรื่องจริงแล้วถ้าแบบคุณเขียนเว่อร์ๆไปมันก็จะดูขัดแย้งกันไปหมดเลยโดยเฉพาะนะครับตัวเลขและข้อมูลทางสถิติจะมีน้ำหนักและได้ผลมากสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องคิดในการทำการตลาดของคุณให้มากๆเลยคุณต้องสื่อสารทำไมครับให้เจาะจงห้ามคลุมเครือแต่คุณต้องสื่อสารให้เจาะจง เช่น ขอยกเป็นตัวอย่าง ถ้าสมมุติผมบอกว่าไฟฉาย ผมขายไฟฉายนะ สมมุติผมบอกว่าไฟฉายทังสเตนให้ความสว่างมากกว่าไฟฉายที่ทำจากคาร์บอน คนที่ฟัง คนที่อ่าน คนที่ได้ดูคลิปขายนี้นะครับ หรือคนที่อ่านโพสต์นี้ก็จะรู้สึกว่าสมองเขาจะบอกว่าสว่างกว่าแค่ไหน ถูกต้องไหม สว่างกว่าจริงไหม ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณต้องการทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือในสิ่งที่คุณนำเสนอมากขึ้น ใส่ตัวเลขไป ผมจะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นไฟฉายทังสเตนให้ความสว่างมากถึง สามจุดสองห้า เท่า มากกว่าไฟฉายคาร์บอน ผู้คนจะรู้ได้ทันทีว่า เฮ้ย มันมีการทดสอบและเปรียบเทียบกันแล้วว่ามันมีความสว่างมากกว่ากันกี่เท่า ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่า สามจุดสอง เท่านี่มันประมาณไหน แต่มันรู้ว่ามันสว่างมากกว่าไง get idea ไหมเพียงแค่เพิ่มตัวอย่างแค่นี้ไป เพิ่มตัวเลขเข้าไป เพิ่มความจำเพาะเจาะจงเข้าไปในการนำเสนอขายของคุณ มันจะทำให้การนำเสนอของคุณมีน้ำหนักและมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น อีกตัวอย่างหนึ่งครับ มีครีมโกนหนวดยี่ห้อหนึ่งฮะ มีการแข่งขันที่ดุเดือดมากเลย คือตลาดในยุคนั้นน่ะครีมโกนหนวดแบบโหคนมาทำเยอะมากนะฮะ เยอะมาก การที่จะมีแบรนด์ใหม่ๆเข้าไปขอส่วนแบ่งทางการตลาด ยากคุณขูดซีฮอปกินนะครับเขาดูว่าทุกยี่ห้อเนี่ยสโลแกนของยี่ห้อเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันหมด เขาจะบอกว่าฟองเยอะแห้งช้าโกนง่าย ส่วนใหญ่ทุกแบรนด์จะใช้คำโฆษณาแบบนี้ ของเราฟองเยอะของเราแห้งช้าของเราโกนง่าย แต่ทีนี้ครับเขาใช้เทคนิคที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยอย่าทำให้คลุมเครือให้มันเจาะจงไปเลยใส่ตัวเลขใส่ความจำเพาะเข้าไป เขาเขียนโฆษณาว่าเปลี่ยนสภาพหนวดแข็งๆให้นุ่มลงในหนึ่งนาทีเห็นไหมดูน่าสนใจมากกว่าไหมเขียนให้มันชัดไปเลยเปลี่ยนหนวดทำไมครับจากแข็งให้นุ่มกี่นาทีหนึ่งนาที และคุณรู้ไหมว่าความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับแบรนด์แบรนด์นี้ที่คุณซีฮอฟกินเข้าไปช่วย เขาสามารถทำให้ธุรกิจเนี้ยประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจที่มีการแข่งขันที่สูงมาก หลังจากนั้นเขายังออกแคมเปญอีกหลาย ๆ อย่างมาอีกครับ อย่างเช่น สามารถคงฟองได้ถึง สิบ นาทีบนใบหน้าไม่ต้องบีบซ้ำแทนที่จะบอกว่าทำไมครับ ฟองเยอะหรือแห้งช้าบอกไปเลยว่าฟองอยู่บนใบหน้าคุณได้ สิบ นาที โดยที่คุณไม่ต้องบีบซ้ำเห็นชัดไหมน่าซื้อกว่าไหมเห็นไหมแค่เพิ่มแค่นี้เอง เขาต่อยอดไปเรื่อยๆครับ อย่างเช่น ผลผลิตจากการทดสอบและเปรียบเทียบส่วนผสมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิด เห็นไหมว่าเขาไปเปรียบเทียบกับอะไรครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิดเลยอะเห็นไหมว่าต่างไหมจริงแค่อันที่สองก็แบบสามารถคงฟองได้นานถึง สิบ เท่าบนใบหน้าไม่ต้องบีบซ้ำอะดีกว่าไหมอะผมเห็นหลายๆคนนะเวลาแบบเขียนโพสต์ขายหรือขายอะจะใส่แค่ตัวนี้แล้วใส่ให้มันดูคลุมเครือไว้ก่อน เพราะฉะนั้นรู้สึกได้เลยใช่ไหมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลย แค่เปลี่ยนแค่จุดเล็กๆเอง ดังนั้นจิตวิทยาของมนุษย์ครับ ถ้าคุณใส่ความจำเพาะเจาะจงเข้าไปใส่ตัวเลขเข้าไปทำให้มันเจาะจง แล้วก็ใส่ตัวเลขทำไมครับ มันจะทำให้โพสต์ขายคลิปขายครั้งนั้นของคุณนะครับ มีความน่าสนใจและความน่าเชื่อถือที่เพิ่มสูงขึ้นมากๆเลย เห็นไหมจากตัวอย่างที่ผมยกให้ แค่นี้ก็ช่วยให้โพสต์ของคุณน่าสนใจขึ้นแล้ว